สวัสดีครับทุกท่านวันนี้หมอเอกพาทุกท่านมาอยู่ที่ปราสาทเมืองเก่านะครับตั้งอยู่ที่บ้านเมืองเก่าตำบลโคราชอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับทุกคน ที่นี่เป็นอาโรคยศาลสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับแต่ความน่าสนใจนะครับของที่นี่ก็คือ ใช้หินทรายในการก่อสร้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับอาโรคยศาลที่อื่นๆที่ปรากฏอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับซึ่งปกติจะใช้เป็นศิลาแลงใช่ไหมครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นปราสาท หลังต่างๆที่หมอเอกเคยพาไปนะครับกุฏิฤาษีโคกเมืองกุฏิฤาษีหนองบัวรายนะครับหรือแม้แต่ปราสาทธรรมจารย์ที่จังหวัดศรีสะเกษที่เป็นอโรคยศาลเช่นกันก็ส่วนใหญ่สร้างด้วยศิลาแลงทั้งนั้นนะครับแต่ที่นี่นะครับใช้หินทรายเป็นส่วนประกอบหลักนะครับทุกคนแต่ก็ยังใช้ศิลาแลงอยู่นะนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นสระน้ำประจำอโรคยศาลตั้งอยู่มุมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกรุขอบสระด้วยหินทรายเช่นกันนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมโคปุระนะครับหรือว่าซุ้มประตูหุยใช้หินทรายนะครับเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับแล้วก็กำแพงแก้วก็เป็นหินทรายเช่นเดียวกันนะครับผม แต่นะครับตัวปราสาทประธานเองนะครับกลับใช้เป็นศิลาแลงนะครับ อ่าแล้วก็ปราสาทประธานที่นี่มีความน่าสนใจนะครับสนใจอย่างไรครับทุกคนก็คือเป็นปราสาทประธานที่สามารถเข้าออกได้ทั้งสี่ทิศหรือว่าสี่ด้านเลยนะครับผม อ่าโดยปกตินะครับปราสาทประธานสุขตาลัยของอโรคยศาลนะครับหรือว่าสถานพยาบาลสมัยพระเจ้าชัยวันที่เจ็ดเนี่ยจะเข้าได้เฉพาะทางด้านทิศตะวันออกด้านเดียวนะครับผมแต่ที่นี่พิเศษนะครับ เข้าได้สี่ด้านเลยนะครับผมแสดงให้เห็นว่าตรงนี้นะครับนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าอาจจะมีปราสาทมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นปราสาทในยุคก่อนหน้าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับแล้วก็มีการแปลงนะครับให้เป็น สุขตาลัยนะครับหรือว่าอาโรคยศาลในสมัยหลังนะครับแบบนี้ก็เจอหลายที่เหมือนกันนะครับผมอย่างปราสาทบ้านน้อยห้วยพะไยที่สระแก้วอันนั้นก็เป็นปราสาทมาก่อนแล้วก็แปลงให้เป็นอโรคยศาลเช่นเดียวกันนะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกแต่อย่างไรนะครับอ่านี่นะครับที่นี่ก็มีแผนผังครบนะครับอโรคยศาลทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสระน้ำที่หมอเอกให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นซุ้มประตูหรือโคปุระทางด้านหน้านะครับบรรณาลัยอยู่ด้านนู้นนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นปราสาทประธานนะครับซึ่งด้านในประดิษฐานพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาตถาคตนะครับแล้วก็พระโพธิสัตว์สององค์นะครับผู้ช่วยนะครับพระอาทิตย์พระจันทร์นั่นเองนะครับผม อ่านี่นะครับ ที่นี่นะครับเจอจารึกด้วยนะครับเป็นจารึกอโรคยศาลนั่นแหละนะครับที่กล่าวถึง สิ่งของอะไรต่างๆนะครับที่ถวายแด่อโรคยศาลแห่งนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคน เป็นบัวยอดปราสาทนะครับ ที่เขาทดลองประกอบนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ยกขึ้นไป ติดตั้งบนตัวปราสาทนะครับเพราะว่าองค์ปราสาทประธานนะครับที่ทุกท่านเห็นเมื่อกี้นะครับก็คือเหลือแค่ผนังเรือนธาตุเท่านั้นนะครับ อ่าดังนั้นบัวยอดปราสาทที่เขาประกอบเอาไว้ก็เลยวางไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นบัวยอดหินทรายขนาดใหญ่มากเลยครับทุกคน อ่านี่นะครับบัวยอดหินทรายแบบบายนก็จะมีสัดส่วนที่มันป้อมๆตันๆแบบนี้นะครับ ก็คืออ้วนตันนะครับ อ่าสวยนะครับนี่นะครับน่าชมมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากปราสาทโนนกูนะครับและอยู่ไม่ไกลจากปราสาทเมืองแขกนะครับผมเมืองโบราณเสมาวัดธรรมจักรเสมารามก็ไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนะครับถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับตรงนี้มาที่เดียวได้ชมหลายที่เลยนะครับ อ่าวันนี้หมอเอกก็พาทุกท่านมาชมจุใจนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวหมอเอกจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะ